ชีวิตมันช่างเศร้า
อืม ตาชิเป่ง เคเวสเคเคขอบใจมากสำหรับคำปรึกษา ไม่ได้มึงนี่ทำไมกูคิดไม่ได้วะไอ้เหี้ย
อะไรวะ แบบ
ทำไมกูคิดไม่ได้วะ
ทำไมอะมีอะไร
เปล่าลุงเปล่าลุงไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเรื่องเรื่องไร้สาระ เฮ้ยลุงแต่เราควรจะเก็บคงเก็บของปะ ของลุงมูลค่าเยอะจัดเลยนะ
ของมีไว้เล่นนะครับลุง
ใช่เวสพูดถูก
เอ้ย เฮ้ย
ถูกถูกครับถูกครับ
น้องชาย
เป็นล้านเลยนะในตัวลุงอะ หลายล้านเลยนะผมพูดเลย ตอนนี้เหมือนลุงลุงประมาณแบงค์เทาหลายปึ้งเดินได้อะลุงอะตอนเนี้ยถ้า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 มองอีกมุมหนึ่งอะ
เรียกว่าแผนมึงมาสิ
แผนเราเหรอ
อืม
ดูจากการที่เราโดนยิงกดหน้าทีซีเมื่อกี้แล้วก็ตามตามมีตามเกิดเลยแล้วกันลุงแผนผมอะ ไปตายเอาเอาเอาโอเค ไปตายเอาดาบหน้าลุง ไอเวทมีแผนปะวะมึงลองคิดแทนพี่ดิมีปะ ตอนเนี้ย
เอากันให้พังไปข้างอ่ะ ไม่ไหวละผมไม่ไหวจัดเลยนะตอนเนี้ย
มึง มึงร้อน มึงร้อนวิชาจากวะเวทมันมีเป็นล้านเลย
โดนห่อไปแล้วล่ะ
อยากลำมีดแล้วแหละตอนเนี้ย
ไอตีโดนห่อไปแล้วไอสัตว์
ได้ ล่าสุดอยู่ไหนอะทีเดียว
เฮ้ยไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเดี๋ยวโดนลากข้าหัวมาเร็ว จะได้ปลอมตัวได้
แต่มันก็ต้องโดนเราบ้างมันก็ควรโดนเราบ้างเวท เออเออ มันไม่กลัวแล้วแล้วเดี๋ยวเนี้ยยังเล็กยังน้อยอ่ะมันมีทีซีพ่อทีซีคุ้มหัวไง
แต่ไม่เอารถมาดิกูไม่มีรถสิ
ผมก็ไม่มีครับ
ไม่มีรถเลยเหรอไอสัตว์ เซิร์ฟ
ไอเวฟไม่มีรถเหรอพี่เบิกรถได้เปล่า
มีปะเนี่ย
มีครับผมมีรถไปอยู่ครับ
เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเซิร์ฟ
อันนี้
ให้มันใช้ชีวิตสบายสบายหน่อย
เออ อันนี้คือสบายแล้วใช่ไหมอันนี้ <laughs> ตอนแรกเราอะสบายอยู่แล้วลุง
<laughs>
<laughs> ก่อนตอนสามทุ่มอะเราสบายกันอยู่แล้วชีวิตเราอย่างดีเลย
มึงชอบชีวิตดีแบบนั้นเหรอ
ตอนแรก เอ้ยแต่มันจะไปมันอะไรแล้ว
ไอเซิร์ฟเปลี่ยนตัวให้กูหน่อยเดี๋ยวว่าการแต่งตัวแบบใหม่อะเปลี่ยนยังไงให้กูแต่งดิกูจะได้จะจะได้ไม่เป็นตัวเอง
มันจะไปมันอะไร
แต่งไงก็ได้ที่ไม่เป็นกูอะ
เออเออเดี๋ยวหาก่อนเดี๋ยวหาก่อนเออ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 
อาหามาเลขอะไร
เออ อ่ะแล้วลุงไม่ช่วยหาหน่อยเหรอ
เอามึงก็หาดิกูหามันก็แต่งตัวเป็นกูเองสินี่ไหมชุดนักเรียน
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่หน้าลุงไม่น่าน่าใสอ่ะเออ เออเนี่ยเออเออเออหน้าลุงเหมือนไม่ไม่ไม่น่าจะใส่ได้อ่ะโอ้ที่ใส่หน้ากากคือไม่รู้เลยเป็นลุงอ่ะ ว่าลุงหง่ำจัดไงใจจะคิดอ่ะ
ไม่มึงหามาเหอะมึงหามาเหอะมันไม่เหมือนชาวบ้านเขา
เออนั่นแหละดี กังนำสไตล์อะใส่ไปเถอะ
ไม่เอามึงหามาสิไอ้สัตว์ ไอเวทก็ได้มึงหามาดิการแต่งตัว
อ่า ไอเวทเดี๋ยวเดี๋ยวกูหาของกูก่อนกูรู้แล้วว่ากูจะใส่อะไรกู กูมีเลฟเป็นไอไอเธอร์
มี วาย ทู เค ไหม อืม ไอเวทเสื้อมึงเรียกอะไรอ่ะ
เสื้อผมเลขหกหนึ่งหนึ่งครับลุง
กางเกงอะไรดีเวท เวท เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวละ
ครับลุง หล่อหล่อแล้วลุง
ถามเฮียอะไรอ่ะ
ป่าป่า
โอ้ยเฮียทำไมเป็นไงวะ อันนี้เหมือนกูไหมเซิร์ก
ไหนมาหนึ่งลุง
เซิร์ก
มองไม่เห็นนะลุงเอาเรื่องนะ
หมวกมึงอันไหนอะอยากใส่หมวกอะ
เออเออเออไม่ผมจะเอาออกแล้วมองเฮ้ยไม่เหมือนไม่เหมือน
หมวก
วาย ทู เค จัด วาย ทูเคจั
หมวกหมวกอันไหนอะหมวกอะ
ด หมวกผมใส่เชน ตัวซีอ่ะสองร้อยสามเอ็ด มันมีหลายอันลุงลองดูดิมีหลายอัน
เยสเทจัดสัตว์ เซิร์กแต่งตัวอะไรอะ
อะไร
มึงไปรบกับใคร
ขายกระสุนไว้ก่อนลุง
เอาเอาไม่อยู่นะไอ้พวกเนี้ยผมบอกไว้ก่อนนะพี่เติร์ก
เออไอ้เหี้ยไม่โดนหมากูก็พอ
ซองปืนคือไหนวะเวทเวทซองปืนคือไหนอะ
อยู่ในเชนครับเดี๋ยวผมดูเลยให้
เชนแต่งไม่ได้ว่ะกูใส่หมวกไปแล้วอะ ไม่ได้ไม่เป็นไร
เอาไปก่อนไอ้เวสไอ้สัตว์
ไปเร็ว
อย่างน้อยๆก็ยังติดลงติดเหล็กไอ้สัตว์ ไปไปเสร็จแล้วลุง เออเออ
ไปร้านหน้ากากนะ
ผ้าปิดปากหน่อยไหม ห้าสิบห้า
กูรู้แล้วทำไมมึงถึงใส่หน้ากากร้องไห้เซิร์ก
เออทำไม
เพราะมึงโดนทิ้งไง
โห โห
พออยู่ดีๆมึงก็กลายเป็นชู้เฉย
เคลุงเคเค มาเรื่องผมได้ไงไม่มีเรื่องกับทีทีเนี่ยเนี่ย
เซิร์กหน้ากากเลขอะไรนะหน้ากากมึงอะ
หน้ากากเลขร้อยเจ็ดเก้าลุง ร้อยเจ็ดเก้า ร้อยเจ็ดเก้ามันมีหลายลาย เย่ ก็เท่ ก็เท่อะก็เท่ ไปยัง
พวกเรารวมอยู่ไหนกันอะ
ไป เราไม่รู้เราตอนนี้หนีหัวซุกหัวซุนกันอยู่
ไป
เราต้องเรียกใช่
ใช่เหรอ ไปบ้านเอแซดีกว่า
แยกย้ายกันอยู่ตอนเนี้ย
บ้านเอแซ ต้องหายบอลเด้ ให้บอลมาบอกเล่าข่าวสารดีว่าเป็นไงบ้าง
ศูนย์สี่สี่สี่มันไม่รับอ่ะลุง
ไม่อยู่ปะ มึงว่ามีใครที่เราจะเข้าหาได้ปะปะไลเกอร์ปะ
ไลเกอร์มันแอบยุติธรรมอยู่นะเออแต่มันก็ไม่น่าอยากจะมีคนตายปะเออเราเรารอบแรกเราช่วยชีวิตมันมันมาติดชีวิตเราไว้หนึ่งชีวิตนี่
เออปะ
เราช่วยมันไว้ลุงเออได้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 
มันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหน
จำไม่ได้ปะลุง
จะอยู่เขาด้านนู้นปะไลเกอร์อะจำได้ฝั่งนู้น
มันติดค้างแล้วอยู่แล้วมันน่าจะช่วยอยู่นะ
ขับดิ อยู่ฝั่งนู้นอะ ได้ตีไปไหนอะกิ้งก่ากูอะ
หวาน เต๋เต๋เต๋เออมามาบ้านไลเกอร์ดิบ้านไลเกอร์มันอยู่ตรงไหนนะผมจำไม่ได้มันอยู่ตรงบ้านเลนริปเปอร์ไม่ใช่เหรอวะ บ้านมันอยู่ไหน บ้านไดมอนเฮดแต่
ข้างหน้านี่ไงขวานี่ไง
อ๋อเนี่ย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 เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว อู้
ได้ตีอยู่ไหนอะเรียกตีมาดิ
เนี่ยส่งลง ไม่มีใครอยู่บ้านเลย
เฮียบ้านก็ไม่ให้ให้เราเข้าไอ้สัตว์ดูดิ ไอ้วันพรุ่งนี้ประชุมเมืองไม่ใช่หรอ
เออถูกปิดเซิร์ฟหนึ่งทุ่ม
ถ้าเล่นตอนนี้ไปเดี๋ยวก็มันคาใจวันพรุ่งนี้อีกอะจะเอาไง
ปิดชั่วโมงเดียว ไม่ปิดชั่วโมงเดียวเองไม่ใช่เหรอ
เอาเหรอโอเค
ใช่ปิดแค่ประชุม
เราไม่เอา ที ซี ก่อนเลยเออ
อะไรนะ
เราไม่เอา ที ซี เราจะไล่ ที ซี
โอเคหมายถึงตอนประชุมเมืองใช่ป่ะ แต่ว่าคิดว่าน่าจะไม่มีใครโหวตกัน
เสื้อนี้สวยวะตัวเท่าไหร่วะ อันนี้มันคือยี่ห้ออะไรอะ แจ็คเหรอเสื้อแจ็คปะ
ไม่รู้อะ ผ้ามันก็สวยนะเท่เดียว
แพงปะ
โอป้าสไตล์ไม่แพงหรอกเสื้อแนวเกาหลีอะ
อ๋อทาวิสกอตเซิร์ก ก็ถึงว่าทำไมรองเท้ากูมันมันเป็นตัวอักษรนี้
ไหน
นี่ไงทาวิสกอต
รองเท้าเหรอหรืออะไร
เออมันนี่ไงก็ทางของทาวิสกอตไง
เอาตัวนี้อ่ะผมไม่รู้ว่า
อามิลิทาวิสกอตผมน่าจะแพงสัตว์
ไม่แพงไม่แพงลุงซื้อได้อยู่แล้วเศษตังค์หลุยหลุยจอแดนยังซื้อได้เลย อาวิสกอตทำไมซื้อไม่ได้ เราต้องเรียกมันมาปะแล้วถ้าเราเรียกมันมาแล้วแก๊งอื่นจะมาปะไม่มาหรอกมั้ง เรียกดีกว่า
มึงโทรเรียกมันนะไอ้สัตว์ไม่ใช่โพสต์นะ
ไม่มีเบอร์มาเลยได้แจ็คไม่อยู่ด้วยคนมีเบอร์
ได้แจ็คมันไปไหนวะหายไปตั้งหลายวัน ได้ตีมายัง
เรียกอยู่
อันนี้เราทำอะไรผิดวะเราต้องโดนล่าเนี่ยเซิร์ฟ
นั่นน่ะดิ
คิดก่อนเราไอเวสเราทำอะไรผิดวะ
เราไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ได้ผิดครับลุงเราไม่เคยผิดครับ
ไม่เราเราทำอะไรผิดวะกูกำลังคิดกับตัวเองอยู่ กูแทงทีซีหรอหรือว่าเรากบฏวะ กำลังคิดอยู่แป๊บนึง รอบนี้กูรู้สึกงงๆอ่ะ เราไม่ให้ศพ และทีซีมายืนยิงเราตายหมดแล้วก็ได้ศพไปแล้วเราก็ผิดเหรอวะ ไอ้ตี ไอ้ตีมึงอธิบายดิไอ้ตีมึงอธิบายดิว่าเราทำอะไรผิดวะ
แม่งยืนงูกางเกงขาดเลย
ไม่ใช่เราอธิมึงอธิบายดิว่าเราทำอะไรผิดวะ
อ่ะลง
เราทำในเกลือเครือแก๊งเขาใช่ไหมเลยผิด
ใช่ คิดว่า
แต่มันก็ไม่มีการคุยคุยพูดคุยก่อนเลยนะ
เพราะสิ่งที่เราทำเราไม่คุยเหมือนกันไง
หมายถึงอะไร
เรื่องเอาคนไปเออหรือว่าอะไรเงี้ย ไม่รู้ดิวันเนี้ย ลุงทำอะไรไว้อ่ะผมเพิ่งมา
ก็เอาแก๊งเครือญาติเฉยๆญาติไอ้บ๊อบ พี่เปาอะไรประมาณเนี้ย
ก็เขาอยู่ในทีซีไง
อ่ะฮะอ๋อเราผิดตรงนั้นนะใช่ไหมกูอ่ะเข้าไปคุยแล้วกูอ่ะเข้าไปคุยแล้วรอบนึง
อืม ใช่ครับลุง
มันบอกว่าอะไรสักอย่างหนึ่งวะตอนกูไปกับไอ้เซิร์ฟไอ้เซิร์ฟบอกว่าอะไรวะกูลืม
ก็บอกว่าขอขอศพคืนได้ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ตอนคุยรอบแรกเลยที่เราเข้าไปรอบแรกที่ที่เราไปกับไอ้บอลอะ เออกูไปขอสี่หนึ่ง เอาไอ้เซิร์ฟ
อ๋อมันมันไม่ให้แล้วมันมันไม่ให้มันบอกว่าผมเข้าใจเหตุผลลุงแต่
ปืนเหรอสี่หนึ่ง
อ่า
มันก็ไม่ได้
แล้วกูก็บอก
แล้วลุงก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวผมไปหาทางมา
อ่า
แต่อ่าแล้วก็ลุงก็เลยเดินออกมาเลยแล้วหลังจากนั้นอ่ะผ่านไปยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยมั้งมันก็เอาคนอ่ะ
ใช่
ให้ลุงอ่ะไปหามาอีกทีแล้วผมมาติดต่อลุงไม่ได้อันนั้นเนี่ยนี่ก็ไม่รู้แล้วเกิดอะไรขึ้นแล้วมันก็เลยเอาคนมาหน้าผับแล้วก็เหตุการณ์ก็พี่ก็อยู่ใช่ปะล่ะ
อ่าแล้วพอกูอ่ะอ่าพอหลังจากนั้นใช่ไหมมันเรียกกูไป
นั่นแหละ
ใช่ไหมกูก็ไปหามันปุ๊บใช่ไหม กูบอกแล้วมันบอกขอศพหน่อยกูบอกเออไม่ไม่ได้ครับอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่ามันเนี่ยยิงไอ้เหี้ยกลัวไปแล้ว กูกูเลยบอกว่างั้นไม่คุยแล้วอยากยิงก็ยิงเลยแค่เนี้ย
อ๋อโอเค นั่นแหละคำนี้แหละ ผมรู้แล้วล่ะ
เอ้าก็มันยิงไอ้กล้วยไปแล้วอ่ะมึงให้กูทำไงอ่ะ
เออ
ไอ้กล้วยเข้าไปคุย
ยังไงก็ก่อนก่อนลุงประชดอะ
เออมันยิงไอ้กล้วยก่อนคือมันยิงไปแล้วก่อนกูจะพูดประชดออกไป
เออ
อ๋อ
คือไอ้กล้วยเข้าไปคุยประมาณแบบอะไรสักอย่างเนี่ยให้ให้ไอ้กล้วยบอกว่าให้เราอ่ะให้เขาอ่ะไปหาเราได้ไหมเราติดธุระอยู่ แล้วมันก็ยิงไอ้กล้วยเลย แล้วมึงให้กูทำไงให้กูแบบคุยดีกับมันเหรอ
เออให้ขอโทษเหรอมันฆ่าน้องเรานะ
ไอ้ก็โออ่อนนี่ก็คือก็นั่นแหละก็เป็นจุดประเด็นไงตอนนี้ว่ามันยิงอยู่แล้วไง
เออก็ยิงไปเลยก็ยิงไปเลยยิงเอาแล้วเอาศพไปดิ
เรื่องมันไม่คุยมันมันน่าจะ อันนี้ไม่คุยไหนกลัวแล้วแหละมันต้องเกี่ยวกับลุงหรอก
เออ ไว้ถ้ามันจะคุยจริงมันไม่ทำไอ้ขั้วหรอก
ใช่
แสดงว่ามันพร้อมเว้ย
แต่ทุกแก๊งเข้าร่วมมาหมดแล้วไม่มีสักแก๊งเลยที่ไม่เข้า
บีบีเบอร์อะไรเกอร์ปะ
ไม่มี
เขาเขาบอกว่าไลเกอร์หน้าไปซ้อมไฟท์กันหมดครับลุง
อ๋อ เราสอบถามข้อมูลมึงได้ยินมาหมดทุกข้อมูลไหม
ไม่ไม่ได้ยินอะไรเลยรู้แค่ว่าลงทะเบียนเรื่องการจะเข้าร่วมวันนี้แหละทุกแก๊งลงทะเบียนหมดแค่นั้นเอง
ก็ งั้นปะงั้นไปไปคุยกับดับเบิลเทสก็ได้ดับเบิลเทสน่าจะรู้เรื่อง
โอเค
สรุปได้มันให้เข้าด้วย
ไม่ใช่เราไปฟังเฉยๆว่ามันมีอะไรบ้างไงเราอยากรู้ข้อมูลก่อน
แต่ลุงต้องมีรถสี่แล้วนะลุงอะ มาหารถสี่ลุงใช้สักคันแล้วนะ
ไม่มีกูให้แจ็คไปแล้ว
ลุงก็หาให้ตัวเองดิรอบหน้า
อยู่ไหนวะลืมข้างบน
อยู่สองคน
มึงเรียกมันมาดิดับเบิลเทสอะ
ไอ้บอลมาชุมอยู่ข้างในอะลุง เรียกใครอะ
ใครก็ได้ที่มันรู้เรื่องอะ
โอ้มีเบอร์ไอ้บอลคนเดียว บอลยังไม่รับเลยลุง
ใช่เหรอ มา เซิร์ฟวะ ข้อมูลหาไม่ได้เลยเฮียไม่มีใครอยู่
ประชุมจริงจังเลยอ่ะเข้าไปอย่างนานเลยอ่ะ
เอแซฟก็น่าไม่มีใครอยู่วันนี้มันไม่นี่อยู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 ่ปะวะเหมือนเห็นรถ
ใช่ ประชุมกันอยู่ประชุมอยู่ข้างในไม่เหรอตัวหลักๆอ่ะ
เอาไม่เห็น ตอนนี้อยู่เหรอ ตอนนี้อยู่ปะตอนนี้ประชุมอยู่เหรอ
อยู่ก็พี่ตีบอกอยู่
ตอนนี้ประชุมอยู่เหรอ
ประชุมอยู่ครับประชุมอยู่ลง
งั้นไปไปงั้นไปงั้นไป
เออ จะเข้าไปเหรอ
เออ ให้มันยิงก็ยิงไม่ดิดสัตว์ กลัวที่อะไรอ่ะ
เออ ลุงว่าไงก็ว่างั้นนะไม่กลัวอยู่แล้วกระสุนก็แค่ดินปืน
ทำที่อะไรแล้วได้แค่อาวุธหาย
ถูก
ก็ reset ใหม่ฟาร์มใหม่ แล้วเอาแม่งใหม่แค่นั้นเอง
อืมแล้วก็หายใหม่แล้วก็ฟาร์มใหม่แล้วก็เอาแม่งใหม่
เออซื้อเรื่องได้ตลอดอ่ะจะเอาเรื่องแบบไหนอ่ะซื้อเรื่องได้ตลอดอะไอสัตว์
เออ แล้วก็หายใหม่แล้วก็เอาใหม่ แค่นั้นแหละมาดูกันว่าใครจะงอม
เออ
ถูก ชั้นสองปะลุง
ว่าลืมบอกว่ามันยิงนะลุง
ดูแล้วเต๋
อย่างนี้
ก็หลังจากที่แยกย้ายเนี่ยก็ protect ตัวเองไว้ก่อนครับ ดูแลคนในแก๊งด้วยว่า มีใครโดนอะไรหรือเปล่า นับทุกเรื่องเลยนะครับ ไม่ว่าจะโดน
สวัสดีครับสองคนที่เข้ามาใหม่ขอบัตรหน่อยครับ
ตีหรือโดน เรียกเก็บเงินหรืออะไรก็แล้วแต่ ทุกอย่างมาแจ้งทีซีได้เลยครับ
ขอบัตรหน่อยนะครับ ขอบัตรหน่อยนะครับ
อ้าวมันมันไม่ยิงลุงอ่ะ
อะไรนะ
โอ้ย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 เหี้ยนี่หูกูเฮ้ย มีหูอยู่ปะเนี่ย สัตว์ไม่ให้ความหวังให้กูมีชีวิตรอดเมื่อกี้ หัวเกือบขาด โอ้ คิวกดเป็นแลมโบ้เลยสัตว์ โอ้โหมันประชุมกันนานจัด
อะไรนะ เออแม่งนานมากอ่ะ
มันประชุมกันนานจัดไอ้เหี้ยครึ่งโอ้โหอ่อนลีแล้วนี่จะครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยมันประชุมมันเนี่ย
ช่วยติเป็นไงบ้างวะ
เราเข้าวอลไว้ไหมลุง
เออ อะไรนะห้าหนึ่งห้าหก
ใช่ใช่ใช่ ฮัลโหลพี่ตี
ฮัลโหลเป็นไงบ้าง
อยู่ครับลุงแอบอยู่
บอยตีเข้าวอร์ดิดักแชทบอยตีเข้าวอร์ดิ นี่ไง
เห็นเข้าวอลดิพี่ตี
อันนี้ใครวะ
เป็ดเอาไว้
อ่าเดี๋ยวไอ้
เฮ้ยเป็ดแล้ว เฮเตยเตยโทรบอก
กูไปเสียรถแป๊บนึงสัตว์
เขารวมกันอยู่บ้านเทอร์โรริสต์นะครับ
เดี๋ยวกูถามก่อนว่าประชุมยังไงเดี๋ยวรอพวกมันออกมาก่อน
โอเคครับ